มีปัจจัยเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น แล้วเขาจะรู้เมื่อไหร่เลือกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เห็นไหมคะ ท่านพระสารีบุตรกับท่านพระโมคคัลลานะตอนที่ยังไม่ได้เป็นท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะนะคะ ก็ไปดูมหรสพ ธรรมดาไหม
อ๋อธรรมดาปกติ
คนอื่นเขาดูเขาก็สนุกนะคะสองท่านก็คิดว่า คนเล่นก็ตาย แม้คนดูก็ตาย เกิดขึ้นมาได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูโทรทัศน์แต่ปัญญาพร้อมเนี่ยก็รู้ตรงนั้นได้โดยเลือกไม่ได้ว่าขณะไหน ไม่มีใครสามารถจะเลือกได้ว่าจะรู้สภาพธรรมะเมื่อไหร่ กำลังผูกเชือกรองเท้าก็ได้
อืม
กำลังอยู่ในครัวก็ได้กำลังรับประทานอาหารก็ได้ เพราะไม่มีเราต่างหากจึงสามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นเราพยายามไปอยู่นั่นแล้วประคับประคองก็ไม่ใช่หนทาง ใดที่ยังไม่รู้ว่ากิเลสอยู่ไหน เขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่แต่งตัว เขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่ดูโทรทัศน์
ครับ
แต่รู้ไหมว่ากิเลสคือ เข้าใจว่าเป็นเรา ในเมื่อไม่มีเรา ดีไปเพื่ออะไร
เพื่อรู้ความเป็นจริงของธรรมะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ความเป็นจริงแล้วดีไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ต่างกันครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นบารมีคือต้องมีความเข้าใจ เป็นปัญญา รู้ว่าไม่มีเรา กว่าจะไม่มีเราได้ก็คือรู้ว่าต้องเป็นปกติที่จะเข้าใจให้ถูกต้องว่าสิ่งนั้นเกิดแล้วตามการสะสมตามปกติ ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเราคิดต่างกันทำไมเราชอบต่างกันทำไมอะไร ไม่เหมือนกัน เพราะมีปัจจัยที่ต่างกัน จึงต้องเป็นปกติ ไม่ดูโทรทัศน์ คิดดูนะคะ ไม่ดูโทรทัศน์ อยากดูไหม
อย่างอื่นละ
และใครไม่ดู เห็นไหมคะ
ก็ไม่สามารถพ้นจากโลภะได้
แต่ว่านะคะ ธรรมะ ดูโทรทัศน์ได้ไหม ก็ธรรมะอ่ะ เราที่ไหนล่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่เพราะเอาธรรมะมาเป็นเรา ก็เลยเราจะไม่ดูโทรทัศน์ แม้ล่วงไปเพียงหนึ่งขณะก็ไม่คำนึงถึง เพราะไม่ใช่เรา
ก็จะไม่ใส่ใจในการที่จะดูทีวีแล้วนะคะ
ถึงอย่างนั้นเชียวเลยค่ะ
ก็ มันน้อยลงนะคะท่านอาจารย์แต่
ถึงอย่างนั้นเลยเชียวเลย
ก็ อันนี้หนูดูตัวหนูเองนะคะท่านอาจารย์ก็ อาจไปเปิดฟังธรรมะท่านอาจารย์แต่ไม่ใช่ถึงอย่างนั้นอาจารย์นิดนิดหน่อยหน่อยเองแค่กระตี้เดียวเอง
ค่ะ
ไงดีปวดหัวหรือไงเดี๋ยวจะไปทำเขาจะเป็นอัตตาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นนะคะ
เยอะมากเลยอาจารย์
จะรู้ว่าความเข้าใจในความเป็นอนัตตามั่นคงเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อเป็นปกติ ค่ะ หิวไหม จะรับประทานไหม <laughs> ค่ะ หรือว่าไม่รับประทาน เพราะว่าจะเป็นอัตตา เห็นไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่มีอะไรพ้นจากสิ่งที่มีจริงที่เกิดแล้วให้เห็นว่าเราไม่ได้ไปบังคับให้หิว ใช่ไหมคะ หรือเราไม่ได้ไปฝืนว่าอย่ารับประทาน ใช่ไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย เปลี่ยนสิ ก็คือเรา คิดว่าเราจะเปลี่ยนทำได้ แต่ความจริงแม้คิดอย่างนั้นก็เกิดแล้วตามที่เคยสะสมมาที่จะคิดอย่างนั้น จนกว่าทั้งหมดเป็นธรรมะ นั่นแหละค่ะ คือมั่นคงจริงๆ ไม่เปลี่ยนนะคะ อะไรจะเกิดก็คือเกิดแล้ว คิดแล้ว ทำแล้วทั้งหมด
กราบท่านอาจารย์ครับ ก็มีการสนทนาที่กนกรัฐก็มีท่านผู้หนึ่งที่จะกล่าวถึงว่า ท่าน เหมือนว่ามีการละคลายกิเลสนะครับ ก็คือการไม่ดูทีวี การไม่ประดับตกแต่ง การที่จะมีสละข้าวของต่างๆมาก แต่ว่า ภายหลังเนี่ยครับ ก็ดูเหมือนว่าความสิ่งนั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหน ภายหลังก็ยังมีปัจจัยให้ยังมี ความพอใจในสิ่งนั้นอยู่ ถ้าเมื่อท่านเข้าใจท่านก็เห็นถึงว่าความเป็นปกตินี่แหละที่จะค่อยๆเห็นถึง ความเป็นจริงได้ ดังนั้นเนี่ยครับท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงว่าถ้าไม่เป็นปกติเนี่ย ก็ คือขณะนั้นเนี่ย ไม่ได้เข้าใจธรรมะ ถ้าไม่ได้เป็นปกติ หมายถึงว่าถ้าผิดปกติก็คือ ไม่ได้เข้าใจธรรมะ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือประเด็นก็คือว่าการที่มีกุศลที่เจริญขึ้นที่จะคลายเป็นปกติ หรือว่าบุคคลนั้นทำให้ผิดปกติอะครับท่านอาจารย์
มีบุคคลไหม
<laughs> ความจริงคือไม่มี
เห็นไหมคะ กว่าจะลึกลงไปจนกระทั่งว่าไม่มี ยังคงเป็นคน ยังคงเป็นเรา ยังคงเป็นคิดจะทำอย่างนั้นดี หรือจะทำอย่างนี้ดี ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่ากิเลสอยู่ไหน เขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่แต่งตัว เขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่ดูโทรทัศน์
ครับ
แต่รู้ไหมว่ากิเลสคือ เข้าใจว่าเป็นเรา ในเมื่อไม่มีเรา
เหมือนกับว่าครับท่านอาจารย์ความพอใจที่เห็นชอบสีสวยๆเนี่ยก็ยังหยาบมากแต่ลึกลงไปก็คือความเป็นเราที่ตองสร้างอะไรอยู่ตรงนั้น
ถูกต้อง ค่ะเพราะฉะนั้นไปห่วงใยกังวลกับการเล่นดนตรี การฟังดนตรี การดูโทรทัศน์ การเต้นรำ การแต่งตัว ไม่รู้เลยว่านั่นแหละเรา ยังอยู่เต็มที่ กิเลสทั้งหลายหมดไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งความพอใจดูโทรทัศน์ก็เป็นธรรมะ ความพอใจแต่งตัวก็เป็นธรรมะความพอใจอาหารอร่อยก็เป็นธรรมะก็ยังไม่รู้เลยได้แต่พูดว่าทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ถึงเวลาจริงๆไม่ได้เป็นกลายเป็นเราไปหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้นั้นต้องรู้จริงๆว่ากิเลสอยู่ที่ไหน ถึงจะละได้ตามลำดับกิเลสทั้งหมดอยู่ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เรา เลย เป็นแต่สิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เป็นไปแต่ละขณะไม่ซ้ำและไม่กลับมาอีกด้วย กว่าจะถ้อยคำแต่ละคำนี้จะมาปรุงแต่งให้ค่อยๆคลายความติดข้อง ในความเป็นเรา
ก็เลยคิดถึงครับท่านอาจารย์ที่กล่าวว่ากุศลที่เป็นความดีเนี่ยอย่างเช่นถ้ากล่าวถึงบารมีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปในการค่อยๆละคลายอกุศลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับท่าน
เพื่ออะไร ดีไปเพื่ออะไร
เพื่อรู้ความเป็นจริงของธรรมะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ความเป็นจริงแล้วดีไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ต่างกันครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นบารมีคือต้องมีความเข้าใจ เป็นปัญญารู้ว่าไม่มีเรา กว่าจะไม่มีเราได้ก็คือรู้ว่าต้องเป็นปกติที่จะเข้าใจให้ถูกต้องว่าสิ่งนั้นเกิดแล้วตามการสะสมตามปกติ ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าใจเลยคะว่าทำไมเราคิดต่างกันทำไมเราชอบต่างกันทำไมอะไร ไม่เหมือนกันเพราะมีปัจจัยที่ต่างกัน จึงต้องเป็นปกติ ไม่ดูโทรทัศน์ คิดดูนะคะไม่ดูโทรทัศน์ อยากดูไหม
อย่างอื่นละ
และใครไม่ดู เห็นไหมคะ
ก็ไม่สามารถพ้นจากโลภะได้
แต่ว่านะคะ ธรรมะ ดูโทรทัศน์ได้ไหม ก็ธรรมะอ่ะ เราที่ไหนล่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่เพราะเอาธรรมะมาเป็นเราก็เลยเราจะไม่ดูโทรทัศน์ แต่ที่ดูโทรทัศน์นั้นธรรมะนะก็ไม่รู้ แล้วจะละความเป็นเราได้ยังไงถ้าเข้าใจว่าจะต้องไม่ดูโทรทัศน์จึงจะละความเป็นเราได้ก็ผิด ปัญญาเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด คนที่ไม่ดูโทรทัศน์และคิดว่าเป็นปัญญา ก็พยายามไม่ดูโทรทัศน์จนตายก็ไม่มีปัญญาเพราะว่าเป็นเขาที่ไม่ดูโทรทัศน์
ครับท่านอาจารย์ครับนี่คือประเด็นหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้าใจธรรมะแล้วก็มีคนหนึ่งคนใดบอกว่าต้องละกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยทำเลยโดยที่ไม่มีความเข้าใจแต่ถ้าบุคคลที่มีความเข้าใจตามลำดับเนี่ยเป็นปกติของเขาเนี่ยถ้าหมายถึงว่าการที่ปัญญาเกิดขึ้นเห็นสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ปัญญาก็คือนำไปที่สิ่งนั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
อะไรเป็นประโยชน์ที่สุด
การได้เข้าใจธรรมะครับ
ค่ะคือรู้ว่าไม่ใช่เราต่างหากไม่ใช่ไม่ดูโทรทัศน์เป็นประโยชน์ที่สุด ประโยชน์ที่สุดคือรู้ความจริงในขณะนั้น ซึ่งไม่ใช่เรา ต้องไม่ลืมคำนี้ค่ะ เพราะว่าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ว่าไม่มีเรา แต่คนไม่รู้ก็ยังเป็นเรา จนกว่าจะไม่มีเรา ซึ่งต้องเป็นปกติ เพราะว่าสิ่งที่มีทั้งหมดต้องไม่ใช่เรา ไม่ใช่ไปกั้นไม่ให้มี แล้วบอกว่าไม่ใช่เรา แต่สิ่งที่มีนั่นแหละทั้งหมดไม่ใช่เรา เพราะเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย จึงเป็นปกติไงคะ ถ้ายังโกรธเกิด ไม่อยากให้โกรธก็ผิดละ แทนที่จะเข้าใจว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย และถ้าเป็นอย่างอื่นยิ่งละเอียดละเอียดลงไปใช่ไหม ทั้งหมดต้องรู้
ครับท่าน
จนสามารถที่จะละความเป็นเราได้เพิ่มขึ้น
ดังนั้นการสนทนาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือไม่ใช่เราก็ต้องละเอียดลงไปอีกว่าอะไรแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งที่ไม่ใช่เราก็ต้องรู้ความเป็นจริงทุกอย่าง
ค่ะ แล้วก็ต้องมั่นคงเปลี่ยนไม่ได้ พอถึงไม่ใช่เราแต่จะไปทำให้เป็น ปัญญาขึ้นมา แล้วจะทำให้เป็นปัญญาได้ยังไงในเมื่อไม่ใช่เราอ่ะ ใครทำ ก็ยังเราอยู่ดีใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าไม่เข้าใจแม้คำสั้นๆ ที่ว่าธรรมะเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ความเป็นจริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับท่านอาจารย์อย่างเช่นในส่วนของ อภิธรรมะคือแสดงความเป็นจริงของธรรมะโดยละเอียดเนี่ยก็คือเป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่อย่างไรเกิดเพราะมีปัจจัยอะไร แต่ ความไม่มั่นคงตรงนี้ก็ยังมีความหลงคิดว่าทำได้
ค่ะ แล้วตั้งจิตไว้ไม่ชอบในการเรียนในการฟัง เพื่อเราจะเข้าใจ ตรงนี้เรายังไม่เข้าใจ ตรงนั้นเราเข้าใจน้อย เราทั้งนั้นเลย แทนที่จะเข้าใจธรรมะ
แสดงว่าจิตใจแต่ละบุคคลที่สั่งสมมาเนี่ย ยากที่จะตรงความเป็นจริงจริงๆครับท่านอาจารย์คอยที่จะคดเลี้ยวเลี้ยวลดไปตามอำนาจของอกุศลต่างๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ ยังหยาบ ถ้าละเอียดกว่านี้ล่ะ ปัญญาเท่านั้นที่รู้ได้ และปัญญาระดับไหน เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือว่า ปัญญาสามารถที่จะรู้ความจริงจากการที่ค่อยๆเข้าใจขึ้น ไม่ใช่เข้าใจแค่นี้แล้วจะไปรู้อย่างนั้นได้
ที่กล่าวว่าที่ท่านอาจารย์กล่าวบ่อยๆผู้ที่ตรงเท่านั้นจึงได้สาระจากธรรมะ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าแต่ละหนึ่งเป็นยังไงก็คือจริงอย่างนั้นจะเปลี่ยนไม่ได้
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว แค่คำนี้คำเดียวเนี่ย เห็นไหมคะ สิ่งที่ล่วงแล้วนิดเดียวที่ดับไป แต่นี่เรื่องยาวอ่ะ ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว แต่นั่นสั้นกว่านั้นอีก แม้ล่วงไปเพียงหนึ่งขณะก็ไม่คำนึงถึง เพราะไม่ใช่เรา
เหมือนท่านอาจารย์ถามเนี่ย เราต้องไตร่ตรองกันตามนั้น ผมก็ยังแต่ก่อนก็ที่ท่านอาจารย์เคยหลายปีแล้วที่ค้นคว้าเรื่องอนุสัยบ้างเรื่องอะไรบ้างก็ค้นคว้าในการที่ท่านถามกันนะพระสักวาทีพระปรวาที หรือเรื่องอื่นด้วยนะฮะก็เห็นเลยว่าท่านก็ตอบเฉพาะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไป
ทั้งๆที่ท่านรู้มากแค่ไหน
ท่านรู้มากแล้วท่านทำไมท่านไม่ตอบทีเดียวเลยพระ สักวาที ตั้งประเด็นท่านปรวาทีก็ตอบทีเดียวจบหมดเลยท่านก็ไม่ท่านอย่างนั้นท่านจะไปทีละ คือเป็นความตรงในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็น
และความละเอียดอยู่ที่แต่ละคำนั้นด้วย
ครับ เป็นความละเอียดมากๆเลยอย่างวันนี้
ถ้าไปหลายคำแล้วจะเอาความละเอียดของคำไหนอะ
อย่าง
กระจายไปหมดละ
ครับ อย่างวันนี้ก็เป็นการสนทนาที่ดีครับผมว่าก็คือ ก็ สอดคล้องแล้วก็การขยายความก็เป็นการขยายในเพื่อจะให้เข้าใจเพิ่มขึ้นเช่นอาจารย์วิชัยถามอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์ทรงเกียรติก็ ประเด็นดีว่าปลุกตอนป่วยก็ไม่อยากจะคิดเรื่องอนัตตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ปกติค่ะเพราะเป็นธรรมะทั้งหมดไงฮะต้องไม่ลืมแต่ไม่รู้ก็เป็นเราแต่ถ้ารู้ก็
ปกติ
ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว เพราะขณะนั้นก็มีปัจจัยที่จะให้เกิดไปหาหมอ
กราบเท้าท่านอาจารย์อีกครั้งค่ะอาจารย์นะประเด็นปกติที่อาจารย์วิชัยได้พูดนะคะ อันนี้อย่างกรณีที่ดูทีวีท่านอาจารย์ แต่การที่ ความเข้าใจก็คือมันเป็นปกติกิเลสมียังไงก็เป็นปกติของคนคนนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราศึกษาเข้าใจ มากขึ้นนะท่านอาจารย์ ปัญญามันก็จะไม่ใส่ใจในการที่จะดูทีวีแล้วนะคะ
ถึงอย่างนั้นเชียวเลยค่ะ
ก็ มันน้อยลงนะคะท่านอาจารย์แต่
ถึงอย่างนั้นเลยเชียวเลย
ก็ อันนี้หนูดูตัวหนูเองนะคะท่านอาจารย์ก็ อาจไปเปิดฟังธรรมะท่านอาจารย์แต่ไม่ใช่ถึงอย่างนั้นอาจารย์นิดนิดหน่อยหน่อยเองแค่กระตี้เดียวเอง
ค่ะ
แต่ถามว่า
ก็แปลว่ายังดูทีวีอยู่
มัน เอาดูค่ะ
ค่ะ
ที่หนูพูดนี่หมายถึงไม่ใช่ไม่ดูนะดูค่ะแต่ว่าน้อยลง แต่ถามว่าเป็นปกติไหมก็เป็นปกติค่ะ ดูเป็นบางเรื่องแต่ก็ไม่ถึงกับติดนะคะอาจารย์
ค่ะ รู้หรือเปล่าว่าที่ไม่ดูนั่นน่ะหวั่นไหวหรือเปล่า
ถามว่าที่ไม่ดูหวั่นไหวหรือเปล่า ไม่ค่ะท่านอาจารย์หนูไม่ได้ติดหนังอ่ะ
ไม่ใช่ หวั่นไหวที่เป็นเราจะไม่ดูหรือเปล่า
อ๋อยังหวั่นไหวอยู่ค่ะ
เห็นไหมแล้วเป็นประโยชน์อะไร
ยังหวั่นไหว เป็นยังหวั่นไหวอยู่ค่ะ
คะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเดินไปเปิดโทรทัศน์เนี่ยเป็นเราหรือเปล่า
เป็นค่ะ
เพราะไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะกำลังเปิดแล้วมีรายการที่เราสนใจสนุกสนานดูไปสนุกไปเป็นเราหรือเปล่า
เป็นค่ะ
จนกว่าจะรู้โดยเลือกไม่ได้ว่าขณะไหนความพร้อมที่จะรู้ได้เกิดขึ้นตรงนั้น แทนที่เราจะไปนั่งนิ่งๆสงบสงบไม่เกิดเลยเลยกับดูโทรทัศน์เนี่ยแต่ว่ามีปัจจัยที่จะรู้ตรงนั้นเกิดแล้วโดยความเป็นอนัตตา
อ๋อ
เห็นไหมคะว่าต่างกันแค่ไหนกับการเป็นเราเนี่ยพยายามทั้งหมดเลยจะเป็นคนดีอย่างนี้อย่างนั้นจะรู้อย่างนี้ก็เป็นเรา
แต่หนู
แต่ความเข้าใจธรรมะนะคะจะเดินจะพูดจะทำอะไรเนี่ย ส่องถึงการสะสม ที่มีปัจจัยเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วเขาจะรู้เมื่อไหร่เลือกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เห็นไหมคะท่านพระสารีบุตรกับท่านพระโมคคัลลานะตอนที่ยังไม่ได้เป็นท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะ นะคะ ก็ไปดูมหรสพ ธรรมดาไหม
อ๋อธรรมดาปกติ
คนอื่นเขาดูเขาก็สนุกนะคะสองท่านก็คิดว่า คนเล่นก็ตาย แม้คนดูก็ตายเกิดขึ้นมาได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูโทรทัศน์แต่ปัญญาพร้อมเนี่ยก็รู้ตรงนั้นได้โดยเลือกไม่ได้ว่าขณะไหน ไม่มีใครสามารถจะเลือกได้ว่าจะรู้สภาพธรรมะเมื่อไหร่ กำลังผูกเชือกรองเท้าก็ได้
อืม
กำลังอยู่ในครัวก็ได้กำลังรับประทานอาหารก็ได้เพราะไม่มีเราต่างหากจึงสามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาตรงนั้นได้แต่ถ้าเป็นเราพยายามไปอยู่นั่นแล้วประคับประคองก็ไม่ใช่หนทาง
ขอบคุณค่ะอนุโม
เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะในสมัยโน้นกับในสมัยนี้ผิดกันนะคะสมัยโน้นผู้ที่ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคนะคะฟังพระธรรม ซึ่งทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจโดยละเอียดให้คนนั้นเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะคือเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อเข้าใจจริงๆผู้นั้นไม่ได้เบือนหน้าจากพระสัทธรรม